นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกระแสข่าวการส่งนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ไปจังหวัดเชียงราย ขณะที่นายพุฒิพงศ์ศิริมาตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายรอวันเกษียณอายุว่าไม่ใช่ เนื่องจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ในวันนี้ ซึ่งท่านกังวลอยากให้เร่งโอนเงินเยียวยาประชาชน โดยสำนักงบประมาณได้โอนเงินประมาณ สามพัน ล้านบาทมาที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อเยียวยารายครัวเรือน ซึ่งอยากจะเร่งโอนเงินไปให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นายอนุทินกล่าวว่าตนจึงส่งปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ลงพื้นที่เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน เพื่อเร่งกำกับสรุปรายชื่อสำรวจความเสียหาย เพราะเงินเหล่านี้ยังมีขั้นตอนอยู่ บางแห่งได้ ห้าพัน บาท บางแห่งได้ เจ็ดพัน บาท หรือ เก้าพัน บาท ซึ่งนายกรับทราบสถานการณ์มาว่าหนักพอๆกันทุกที่ จึงอยากช่วยเหลือให้ได้เต็มที่ จึงต้องส่งปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ไปกำกับดูแล สรุปมาโดยเร็ว เพราะนายกไปบ่ายนี้ ประชาชนเดือดร้อน เราเตรียมการมาขนาดนี้แล้ว ไปมือเปล่าไม่ได้ ต้องไปช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ให้เห็นเป็นรูปธรรม เป็นที่ประจักษ์ชัด ไม่ใช่แค่ลงไปให้กำลังใจ ไม่ได้แล้ว เพราะความช่วยเหลือต่างๆ ต้องถึงพื้นที่โดยเร็ว เมื่อถามถึงกระแสข่าวผู้ว่าเชียงรายป่วย ไม่เป็นความจริงใช่หรือไม่ นายอนุทินตอบว่าท่านไม่ได้ป่วย แต่เคยป่วย แต่ท่านก็ทำหน้าที่อยู่ เพียงแต่เวลาของการรับราชการมันน้อยลง ท่านเหลือแค่วันนี้กับวันจันทร์ ฉะนั้นการตัดสินใจเราก็ควรให้ผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจต้องรับหน้าที่ต่อ เนื่องจากวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ ผู้ว่าจังหวัดเชียงราย และปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เกษียณแล้ว จังหวัดที่ไม่มีการประสบภัยก็ใช้รองผู้ว่ารักษาการแทน แต่จังหวัดที่ประสบภัยเยอะ และยังต้องใช้ความร่วมมือต่างๆ ในการแก้ไขปัญหา ตนก็หารือกันว่า กรณีจังหวัดเชียงราย จะส่งนายโชตินรินทร์เกิดสม รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ที่มีประสบการณ์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ไปทำหน้าที่ผู้ว่าให้ก่อน จนกว่าจะมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ว่า ซึ่งยังมีอีก สองถึงสาม ขั้นตอน เราปล่อยให้ขาดช่วงไม่ได้ เพราะยังมีความเดือดร้อนอยู่ กดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN